โอ้ย เสียว เสียวจะเสียว ระวังนะกุด นี่จ้ะ ลูกชายที่เห็น อุ้ย หัวหลุด หัวหลุด เดี๋ยวฟินเนี่ย มีอีกไหม หาอีกปะ
Jeg har mer, ja.
ไปหา อุ๊บ เห็ดเผิ้งจ้ะพี่น้อง นี่ไง มาเห็นเลย นี่ซึ่งมันเป็นหมู่เด้อกุด มีอีกไหม มีอีกบ่ โอ้ มาเห็นอีกแล้ว มาเห็นอีกแล้ว
Ser du det på?
นี่ โอ้ โถ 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 เด้อ เด้อ หาอีกลูก หาอีก โอ้ย อันนี้เฒ่าพี่น้อง อันนี้เฒ่าจ้ะ แล้วมาเห็นอยู่ข้างหลัง ไป ไป นี่ นี่ นี่
Oi, det er stor.
เนี่ย stor.
Det er derfor jeg var så glad.
โอ้ งานหัวขาดซ้ำ
Ja, det er derfor jeg var så glad.
นี่เราจะพี่น้องเห็ดเผิ้งจ้ะ โอ้ย หัวหลุดอีกแล้ว กรอบคัก
Gammel?
Nei, altså. นี่เลย นี่บ่กุด นี่เดี๋ยวกุด นี่ นี่
Ja. Nei, mamma, og foten din tror jeg var en.
เดี๋ยวเห็ดอันเผิ้งทราย เห็ดเผิ้ง นี่บ่ ข้างล่างมีไหมลูก เก็บลูกเก็บ โชว์สิ โชว์ด้วย
Ingen mark, tror jeg.
สวยนะ เผิ้ง เผิ้ง โอ๊ย นี่ จ้า ใจจ้ะ จ้ะ โอ้โห ฟิน ไปแล้ว พุดเห็นเห็ดจ้ะ พุดตาดีจ้ะมานี่ นู่นนู่นที่นู่นอันหนึ่งนะ มาเห็น ใช่ที่ไหน เก็บ เก็บ เอามาเห็นอันหนึ่ง เก็บเลย เก็บเลยลูก โอ้ ป่าเห็ดผึ้งมามาตัวนี้ ป่านี่ พระเจ้าตัดป่าจะปีนี้ อุ้ย ได้บ่ ได้บ่ เออ โอเค ได้อยู่ นี่มาพี้ มาพี้ บัดนี้ พี้หน่วยหนึ่ง ดอกหนึ่งอยู่พี้ พี้ลูกมา คุณมาพี้ ฮะ มาพี้ มาพี้ เร็ว มา มาเห็นอยู่พุ้น เห็นอยู่พุ้น เดี๋ยวนะพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะ
Er det noen flere?
นี่ นี่ ฮะ นี่
Ja, der.
เห็นไหม
Der er stor.
วันนี้กุดมานหาเห็ดจ้ะ ดูสิมันแก่ไหม มันแก่บ่
Den her var litt bløt.
มัน bløt เหรอ
Ja.
ดูสิ ดูสิ
Oi.
หัวหักอีกแล้ว มาดู มา มาดู มันโอนไหม เออ ได้อยู่ ได้อยู่
Gammel.
วันนี้ขับรถหาเห็ด แทร่ แทร่ โอ้ย ขับรถหาเห็ดจ้ะมานี่ เห็นบ่ลูก โอ้โห พุ้นนะ ข้างเทิงพุ้น อุกุด อู้ อุกุด มีเยอะ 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 โอ๊บ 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 เอานี่ก่อนลูก เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน
Du kan ta
โอเค มา มา เอานี่ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เดี๋ยว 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 เก็บ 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 เดี๋ยวมาสกัดสิมา เก็บลูก เก็บ อู้ อย่างงามเลย โอ้ย สวย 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 สวย
Å, den er ikke bløt.
โอ้ นายฟิน
Den er ikke bløt.
อันนั้นด้วย เอาหมดเลยนะ เอาหมดเลยนะ โซ นุ่น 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
Oi, den var stor.
อ๋อ ตุ้ย เอานี่ออกก่อนลูก เดี๋ยวหัวมันขาด ถ้ามุด ถ้ามุดปุ๊บ ปุ๊บ ลำ จ้ะ เดี๋ยวหัวมันจะแตกลูก
Og der.
เดี๋ยว
Og den hadde stor.
ตุ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย ได้ปะ
Jeg fikk
เดี๋ยวก็ได้ปะ โอ้ ก็ได้ปะ ก็ได้ปะ โอ้ บอย คนนี้ให้มาก่อนเถอะ ไป ไป โอ้ เอาวางไว้ก่อน วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนลูก วางไว้ก่อน เดี๋ยววางไว้ วางไว้นี่ เออ โอเค ไป ไป ไปเอาอีก เอาอีกลูกแล้วพี่ ดูนะคะ ว้าว โอ้ กุด โอ้ กุด อุ้ย มี กุด
Å, det er fire.
Ja.
Eller fem.
อุ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว กุด พูดมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นู่น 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 พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวมา มาค่ะพี่ เดี๋ยว แป๊บนึงนะจ๊ะ พี่ขอถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
Jeg tar den her.
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลูก พูดมา มาถ่ายรูปก่อน มา มา พี่มาก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง มาถ่ายรูปก่อนลูก ถ่ายรูปก่อน ว้าย
Den har stor der.
เอาเก็บ เก็บ เก็บเลยลูก เก็บเลย โอ้ย กำลังตาฮักตะมุตะมิจ้า อุ้ย นั่น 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 นี่ นี่ นี่
Oi! Så små.
เสียงแม่เพิ่น เป็นตามั่นใจคักจ้ะ โอ้ย มาเห็นแม่แล้ว กุด
Hvorfor? Hvorfor er det så masse?
Masse, masse.
Liker de den der plassen, eller?
ว้าว มาพี่ลูกมา
Wow.
นู่น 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 โอ้ย มองเอ็น นะ มานับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดอก
Vent, der.
เดี๋ยว เอาสิ เอาเก็บ เก็บ เก็บ เอามาเก็บ เอามาเก็บนะ โอ้ นี่จ้าพี่น้อง โอ้ย ฮะ อะไรลูก โอเค เบิ่งจุมุจ้า เดี๋ยว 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 โอกุด โอกุด อย่าเพิ่งนะ โอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอกุด อย่าพูด โอกุด มา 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 พี่มาก่อน ลูกก็พี่นะ โอ้ย หัวหลุด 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 เห็นอีกไหม เห็นอีกบ่ หลุด โอ้ พี่น้องเอ้ย พี่จ้ะ สะออนหลาย สะออนหลายค่ะ โอ้ย มีแต่งามๆ จ้ะ เดี๋ยวไปเอาให้น้องคุยกันจ้ะ ให้ลูกเก็บ เก็บ ไหน ไหน เก็บ ทู ทู นี่
Oi.
โอ้
Og den her gammel, eller?
ไหน จ้ะ แม่แล้ว เห็นอีกข้างหน้าคุณนะ
Wow.
นั่น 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 โอ้ย ลูกข่อย เห็นน้ำผึ้งได้เบิ่ง พูดน้ำผึ้งได้ละ นี่เก็บ เก็บ เก็บ มาเห็นอีกแล้ว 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 มา มา นายมาใส่นี่ลูก เอาใส่เสื้อเลย โอ้ พี่น้อง ม่วนจ้ะ ม่วน กำลังเอาๆ เลยจ้ะ เอาๆ เลย สิทำความสะอาดบ้านจ้ะ จุ่มเดียวพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ ใส่ลูก คือตาดีแต่โอกุด ที่ไหน โอ้ย สวย เก็บ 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 ห่วย โอกุดตาดีค่ะ เอาเก็บ เก็บ โอ้ ตาดีจ้ะ
Noen små og stor.
มาลงมา เอามา พอแล้ว
สวัสดีครับ Vi skal renske sopp.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
Rett i natta så skal vi renske sopp.
พาพี่น้องมาตัดขาเห็ด ทำความสะอาดเห็ดค่ะ แล้วมันดู มื้อนี้โอกุดเป็นคนหาเห็ดเด้อจ้ะมื้อนี้
Hett, hett, hett.
ที่ไปเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ มันแบบปรากฏว่าอยากเก็บเห็ดเนาะ นี่ไงของหนูเองก็มี นู่นหนูก็หา
ฮะ
ตัดแล้วก็มาใส่นี่
Og det er søpla.
โอ้ นั่นนะ โอโซ มา
Har vi to søppel?
Ja.
Men å, skal vi putte dem soppen som er friske oppi her?
นี่นี่ นี่
Å, ok. Du skal koke dem i dag?
Ja.
Ok.
มา må koke. เดี๋ยวตีก็จะไปล้างทำความสะอาดเนาะค่ะ บ่ได้ตัดขาเห็ดจ้ะพี่น้อง บ่ได้เอามีดไปนำจ้ะ ตัดขาเห็ด เอามาตัดขาเห็ดอยู่บ้านจ้ะ เก็บม่วนๆ จ้ะพี่น้อง เห็นดอกหนึ่งกับสองดอกสามดอกจ้ะ ม่วนคัก เอามันดูดเอ้ย เอาเสียงลงหน่อยลูก โอ้โห
Ok, jeg kan ta det.
น้องสาวพาไปเก็บ อะไร
Mamma.
น้องสาวพ่อใหญ่พาไปเก็บเห็ด ตีก็ได้แวะเก็บ เอ้ย เก็บบลูเบอร์รี่ ตีก็ได้แวะเก็บเห็ดนำจ้ะ แล้วก็ขับรถให้เบิ่งเรื่อยๆ ตามทางนะคะ ริมทางเนาะ เพิ่นเคยเก็บแต่น้อยนะจ๊ะ แต่น้อย ไปกับพ่อกับแม่ รุ่นน่ะพ่อกับแม่หอบไปนอนป่านำจ้ะพี่น้อง แต่ดีแน่บ้านตีบ่มียุงเนาะจ้ะ บ่มียุงบ่มีเห็บนะ มีอยู่แต่กะน้อย น้อยแฮงจ้ะ
Se hvor fin jeg laga.
โอ้ ฟรีจ้ะ นี่ ซุมตีไปเห็นบักหลายดอกนะคะ เนาะ เป็น 10 กว่าดอกนะจ๊ะ
Hva annet for noe?
กลุ่มนั้นเห็นเนี่ย ดูบลูเกตนะ
Det var den.
เอามาเขาสิไปต้มเลยค่ะ ต้มน้ำเดือดๆ ก็ลงใส่เลยค่ะพี่น้อง ขามันจะบ่หลาย
Den her ser litt gammel ut.
น้องสาวเพิ่นยังบ่มักอันนี้ค่ะ ลาวว่ามันเป็นเมือกๆ นะจ๊ะ ลาวบ่มักเนาะ ฝรั่งเฮ็ดจั่งใดกินค่ะ เพิ่นก็จะเฮ็ด ส่วนมากเพิ่นก็จะผัดเนาะจ๊ะเนาะ ผัดใส่เนยจั่งซี้เนาะ แต่ซุมเฮามี
Mamma, hvordan sopp fant vi i skogen?
นี่ไงลูก นี่ นี่
Var det steinsopp, eller?
นี่นะ นี่นะ
Fant vi, er det fløysopp?
Nei, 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 den er løsskrubb.
Rødskrubb, ja. Rødskrubb, <laughs> det ser ikke ut som rødskrubb.
Ja.
Det ser ut som noe annet.
นี่ไง Vi finner som før.
Ja.
Den er stor. Og så
Ja, den fant tante.
Ja.
Og vent, oppå her. Den her sitter
เด็กน้อยเพิ่นได้เก็บเห็ด เพิ่นก็ได้เรียนรู้จ้ะพี่น้อง อะไรลูก
Nå skal vi vaske opp her.
เดี๋ยว Mamma skal vaske etterpå.
Ah, ok.
เพิ่นก็ได้เรียนรู้นะคะ เพิ่นก็จะได้ฮู้นำว่าเห็ดอันใดกินได้กินบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นได้เคยเก็บนำเฮา เพิ่นก็จะฮู้จ้ะ
Den her ser litt ut som en steinsopp.
นั่นน่ะฟิล์ม
Ja. Jeg liker gulrotsopp. Nei, jeg liker ikke å spise det, men jeg liker å se, liker å se.
Farge.
Ja, nei, ikke fargen, men jeg liker å se det marka inni eller noe.
<laughs> กูดวัน ข้อยมักเก็บเห็ดแครอท ข้อยมักเบิ่งไอ้หนอนอยู่ในแครอทว่าซั่นนะ อยู่ในเห็ดจ้ะ เมื่อก่อนลาวมักเข้าป่านำแม่ค่ะ มันดูดเอาพุด เข้าป่าเก็บเห็ดตกปลาค่ะ แต่ก่อนเด็กน้อย ระวังมือนะลูกนะ
Arna.
ลาวเก็บ แต่ว่าลาวมักเก็บ ลาวบ่มักกินจ้ะ Liker du äta sopp? Nei.
Nei. Jeg liker å plukke. Og jeg liker å renske. Du kan ta de store, veldig store. Jeg liker ikke å ta så store.
ได้มาแล้วต้องฟ้าวเฮ็ดเด้อค่ะ เห็ดซุมนี้มัน ถ้าเฮาบ่เฮ็ดนะจ๊ะ มื้อเช้ามาหนอนกินหมดจ้ะ แม่นเฮาบ่เฮ็ดหรือว่าเฮากลับมาเมื่อยๆ สิค่ะ เอาใส่ตู้เย็นไว้เลยจ้ะ ให้เพิ่นมีความเย็นเนาะ หนอนเพิ่นจะบ่ค่อยกินเร็วปานใด ถ้าร้อนนี่ค่ะ อุ้ย หนอนกินเร็วจ้ะ ได้มาค่ำปานใดก็ต้องมาเฮ็ดค่ะ ตี เฮ็ดไว้ถ้ากินจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็แช่แข็งไว้จ้ะ หนูไม่ตัดให้มาม่าเลยลูก ไม่ผ่าครึ่ง ใส่ <laughs> ใส่ก็ใส่เป็นอันเด้อค่ะ มันมีหนอนใช่ไหม ในขามันมีหนอน
Den her har hull inni seg.
เออ มันมีหนอนนะลูก
Hæ? Arna, ikke bort kniven.
Snakke lukte.
Du får ikke bort kniven.
Vil lukte. มาช่วยเหรอลูก ฮะ
Er det mark inni, eller?
Ja, det kan vi.
Og gammel. Når det har sånn prikker inni, er det gammel da?
Ja. Ja, det har sånn, de äter.
Og de spiser. Ah, ok.
Hei, men du, vil du hjelpe?
Ja.
Ja, kom, men her kniv og kort. มา hjelpe. มา sitte her. Sitte Max her. Ja.
Og så
มื้อนี้ลูกชายมีแต่คนนิสัยดีๆ ค่ะ ลูกซอยแม่หมดทุกคน
Og så litt.
Ja, kom litt. มา ขยับมา ให้น้องนั่งด้วย เออ มาบัด มานั่งตรงนี้
Litt.
Ja, litt นั่นแหละ มานั่งตรงนี้
Den gamle, eller den
ใช่ มาดูสิ มานี่ นั่งตรงนี้
Det har sånn grønn.
มาดูสิ
Se her.
ไหน บัดละเท้า เอามาดูนะ
Hva er det selv?
เดี๋ยวฉันให้ นี่ จับดีๆ อ่ะ นี่ ตัดขา นี่ ตัดตรงนี้ นี่ อย่าตัดออก สวัสดีครับคุณลุงป้าหรือยังครับ สวัสดีครับคุณลุงป้าด้วยลูก สวัสดีครับผมก่อน
ไปค่ะ
เดี๋ยวมาช่วยแม่ครับ
Ja, den her ser fin.
โอเค เดี๋ยวเอามา เอาละใส่ลูก ระวังมือนะลูกนะ อันนี้มีด อันนี้มีด อันกินอาหารค่ะ มันบ่เข้าเลยจ้ะพี่น้อง มันบ่คมจ้ะ มันบ่เข้า มันบ่คมจ้ะ
Gulrotsopp, du, du, du.
อันนี้เอาขายเพิ่น อัน เพราะว่ามันแข็งจ้ะ
Gulrotsopp, du, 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 du.
ไหน gulrotsopp ที่ไหน
Gulrot, gulrot, gulrot.
Gulrotsopp ที่ไหน อันนี้ไม่ใช่ gulrotsopp นั่นนี่
Nei, jeg ser bare gulrotsopp. Jeg finner ikke noe gulrot, men jeg så gulrotsopp.
โอ๊ย
Gulrotsopp, du, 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 du. Gulrotsopp.
ไม่ได้แล้วลูก
Mamma, se hvor fin den var.
ฮะ
Jeg vet ikke. Den er helt fin.
มึงเอามันดูเพิ่นนำ
Oi. Wow.
เจ้าหน้าที่แล้วคุณ
Wow. Wow.
อะไร
Wow.
โอ้ ฟิน
Den var fin egentlig.
สวยสวย
Såสวย
สวยสวย สวย พูดสวยๆ สิ
Ja, kniven feil vei.
อันนี้เท้า
Mamma, kan vi gi meg en kjapp den av?
อะไรลูก
Kan vi gi meg en kjapp av?
Kjøpe?
Ja.
Skal jeg prøve? Du har den feil vei, ja, men det
อันนี้ดูนะ ดู
Nei. Unnskyld.
มาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวตีขอเล็กหน่อย เอ้ย พาเด็กหน่อยเฮ็ดทำความสะอาดนะจ๊ะเนาะ เราจะไปต้มไปจ้ะ นะคะ คลิปนี้ตีขอตัวไปก่อนค่ะพี่น้อง
Nei, du har kniven feil vei.
นะคะ จะพาเด็กหน่อยทำความสะอาดแล้วก็ล้างต้ม ก็จะพาเด็กหน่อยเขานอนจ้ะ นะคะ คลิปนี้ขอตัวค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขนมปังด้วยลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
มาดู สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye.
ไม่ปิดนะลูก โอ้โห อยู่ใกล้ ปิดนะ อะไรฮะ